นี่แต่งใหม่เพลงหนึ่งแล้วกู เพลงไอ้ไหร คนซอกแซกรักเด็กนานอน โอ้ เพลงไอ้ไหรก็คนซอกแซกรักเด็กนานอน ร้องพรือ ยามคนซอกแซก คิดถึงโบ๋เด็ก บ้านอยู่นานอน โอ้ หรอย พี่พบแม่ขวัญอ่อน พบสาวนานอน ยามคนซอกแซก โอ้ หรอย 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 พี่แอบรักเธอ อยากเสนอ ยามคนซอกแซก เพราะพี่อยากมีโบ๋เด็ก ยามคนซอกแซกกับเด็กนานอน อ่ะ แล้วมึงรู้พรือ ไม่รู้พรือยังไง ซอกแซกกับนานอน เพลงมึง ขาดกูจริง เออ ทีนี้พันพรือน้องหยองแหยงวันนี้ คือวันนี้พันนี้พี่พูนแก้วพี่เปียก ผมจะชวนพี่ทั้งสองคนนี้ออกเดินทาง ชวนพี่นี้ออกเดินทาง นั่นแหละครับ จะชวนพี่ทั้งสองคนออกเดินทาง ไปยังสำนักของท้าวฤๅษีนกเก็ด อ๋อ ไปหาท้าวฤๅษีนกเก็ด ใช่ครับ ไปหาท้าวฤๅษีนกเก็ด มีธุระอะไรน้อง เดี๋ยวผมจะบอกเมื่อไปถึงสำนักของท้าวฤๅษีนกเก็ด ให้พี่พูนแก้วแล้วก็พี่เปียกตามผมมาทางนี้นะ เราไปที่สำนักท่านฤๅษีนกเก็ดกัน ได้ แต่บัดนั้นน้องเชิญมาทางนี้ครับ ไปไอ้เปียกไปเรา จัดการ บายใจคืนนี้กว่าป้า เออ ร้องเพลงร้องไรไปมั่ง บายใจ ร้องเพลงลูกทุ่งได้ไหมมึงน้องเปียก ได้ เพลงลูกทุ่งกูร้องเป็น ร้องเป็นหลายเพลง ร้องเป็นหลายเพลง เพลงลูกทุ่งพูนแก้ว เพลงลูกทุ่ง เออ เพลงลูกทุ่งร้องได้ กูบายบาย นั่น เออ แต่กูไม่ชอบอยู่เพลงเดียวเนี่ยพูนแก้ว เพลงนั้นนักร้องพามาร้องไม่ใช่รู้กาลเทศะ เพลงไอ้ไหร ไอ้เพลงน้ำตาโนรา เพลงไอ้ไหรก็เพลงน้ำตาโนราพูนแก้ว เพลงน้ำตาโนราพันพรือน้องเปียก ไอ้ที่มันขึ้นว่าพรือแล้ว ไอ้ไหรแล้ว น้ำตาโนรา เออ เพลงน้ำตาโนรา ไอ้ไหรแล้วที่มันว่า ไอ้ไหรแล้ว เราถามกู กูพรือรู้อะ กูก็ลืมไปแล้ว อ่ะ นุกกว่าปะ เออ ได้เพลงไหมน้องเปียก ได้หลายเพลง เพลงไอ้นั้นก็กูร้องได้ ของสุรพล ไอ้ไหร เพลงไอ้ไหรแล้ว ไม่ลืม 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 หรอย ลืมไปแล้ว อ่ะ ไป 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 โอ้ รีบนำพาสองนาย แล้วตอนนี้ใบหมากพัน และรีบนำพาสองนายตอนนี้ใบมากปัก จะหาคนรักมาแนบกาย ดังที่หมายปรารถนา ชวนพูนเปียกเดินลัด ก็ตอนนี้ไปวัดวาป่ากายาไปกราบกราน โอ้หรือท่านโย ป่ากายาไปกราบกราน ไปพบท่านโยคี มาเร็วพี่พูนแก้ว พี่เปียก แขบเดิน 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 พี่พูนแก้ว พี่เปียก เราใกล้จะถึงสำนักของท่านอาจารย์ แขบเดินอย่าให้เสียเวลา พี่เปียก พี่พูนแก้ว เร็วๆ มาเร็วๆ แขบเดินน้องเปียก เร็วๆ แขบเดิน อย่าแช่อยู่ แช่อีตายดูแล พระเจ้าเดินไป มาทางนี้ดิ ปวดจริงเว้ยแล้ว มา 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 เร็ว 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 กล่าวกันพูนแก้ว กล่าวกันเว้ย กล่าวกัน ไม่รอเลยพูนแก้ว รอกัน รอกัน โอ้ ใครมาวะ มาทางนี้ลูกเออ มาทางนี้ กูนั่งรออยู่นี่ลุย มาทางนี้ลูก มาทางนี้ นั่งรออยู่นี่ลูก ลูกใครมา อาจารย์ อ๋อ กูว่าใคร กันแล้วมึง ครับ ผมนี่แหละอาจารย์ อ๋อ นั่งลูก นั่ง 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 ครับ มีธุระอะไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เออ นั่ง นั่งลูก นั่ง ครับผม พอถึงหน้ากุฏิหยุดไว้ เข้ามาใกล้พระฤๅษี แล้วถึงหน้ากุฏิหยุดไว้ เข้ามาใกล้พระฤๅษี ในคราวนี้มาปรึกษา ผมเลยมาศาลา นั่งวันทาท่านอาจารย์จะโดยไว มีเรื่องใดจงแจ้งจอก ไหนเธอลองบอกมา ก็วันนี้เช้าตัวลูกบ่าว ตอนนี้เธอเข้ามาไหว้ วันนี้เช้านุ้ยเข้ามาไหว้ พอถามลูกชายนุ้ยธุระใดนะ มาหา โยคีที่หนูมาที่วัดวา อยากถามมาราธุระสิ่งใด บอกมาให้สิ้นเสร็จ ฤๅษีนกเก็ดที่ยังสงสัย ที่จะมายังศาลา ที่จะมายังศาลา ธุระใดให้เธอบอกมา บอกมา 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 ก๊อกกักกิ้งติ้งตังกังก๊อก ที่ผมมาหาท่านตาโยคี ที่ผมมาหาท่านตาโยคี อยากได้สักทีผมเลยเดินมาหา อยากให้โยคีแปลงร่างกายา ให้รูปหน้าตาหล่อหวาใครๆ ช่วยเถิดช่วยตา อาจารย์ช่วยด้วย ได้ลูกได้ ช่วยเถิดช่วยตา อาจารย์ช่วยด้วย อยากได้ผู้หญิงสวย ผมเลยมาที่ศาลา อยากหล่อหน้าตาดี อยากหล่อหน้าตาดี ผมก็มาที่ศาลา ช่วยเถิดไวๆ ช่วยเถิดท่านโยคี ผมอยากให้หล่อ ผมอยากให้หล่อ ไม่ใช่เรื่องโม้ ผมอยากให้หล่อ ไม่ใช่ผมโม้ ให้หล่อเหมือนผู้ใหญ่โกเถิดท่านฤๅษี หรือหล่อเหมือนกำนันมง หรือหล่อเหมือนกำนันบอง ก็ผมนั้นยินดี ช่วยเถิดโยคี ช่วยผมไวๆ หรือหล่อไม่น้อย ไม่ใช่ไงครับ ผมอยากให้หล่อไม่ใช่หรอกแบบหน้าคำ ให้หล่อเหมือนลุงธรรม ให้หล่อเหมือนละลุงธรรม ผมหล่อหวาไหนนะ ในวันนี้เช้า ผมก็มาซะเลย ช่วยเถิดไวๆ ช่วยเถิดท่านโยคี อย่าได้ขุ่นเคืองไปตามเรื่องตามราว อย่าได้ขุ่นเคืองไปตามเรื่องตามราว ที่เจ้า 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 มาหาท่านตาฤๅษี ช่วยเจ้ายักษ์ให้ประจักษ์ในวันนี้ มึงต้องได้ดี ที่เจ้ามาช้าเลย กูนี่จะแปลงร่างให้ กูนี่จะแปลงร่างให้ โปรดโลกใจสบายใจใหญ่ โลกใจสบายใจใหญ่ บายตัวเถิดโลกบายใจ บายตัวเถิดโลกบายใจ ต่อเดียวใจ เด็กให้มาละ ต่อเดียวใจ เด็กให้มาละ ต่อเดียวใจ เด็กให้มาละ ตายผลอาจารย์ เข้าไปเลยท่านอาจารย์ทีพี่เปียก ดูตายไหมลูก อาจารย์ หรอยกว่าผ้าดื้อแดงมันดอเลย อ่ะ ลูกชิงพี่เปียก แล้วที่น้องเปียกตายแล้วไหม อาจารย์ เออ อาจารย์ ช่วยทีเปียก ช่วยที ช่วยทีน้อง ช่วยทีน้อง หรอยกว่าผ้าอาจารย์เรา หวัดดีลูก มาธุระอะไรลูกฮะ ธุระอะไรลูก เดี๋ยวมาหากูวันนี้ มึงใครแล้ว กูจำไม่ได้ ผมอยากหยองแหยงกับอาจารย์ อ๋อ อยากหยองแหยง เออ มันแหละ เออ เรื่องกูจำไม่ได้อะลูก แม่เอ้ยจ้ะ คิดถึงไม่พบกันนานนะมึงนะ อยู่ไหนบ้างนี้ ดูไบอะลูก อ่ะ ไม่ใช่ทักษิณอาจารย์ เอาไหมลูก มาเถอะลูก มาบอก Happy New Year อ่ะ หวัดดีปีใหม่ใช่ไหมลูก ไม่ใช่ครับอาจารย์ ไอ้เปียกมาไซอะมึง เขารับหนังเด้ เนี่ยรับหนังเปียก เนี่ยอีเล่นอยู่ต่อหรือไม่ เดือนหน้านี่อีเล่นอยู่ที่นครเดือนหน้า ถึงกับที่สุราษฎร์นู่นอีเล่นอยู่กัน เดือนมกราก็อีเล่นอยู่กัน ที่ชุมพร อีอยู่เพนะของกูนะ อีอยู่เพของกู แกได้เล่นก็แล้ว เนี่ยต่อเดี๋ยวก็ได้เล่นมึงแล้วเนี่ย บ้าพูนแก้ว หวัดดีอาจารย์ หวัดดีลูก ไอ้เปียก บายดีลูกนะ ครับ บายดีอาจารย์ เห็นว่าอยู่ อ.ส. วันนี้ กลับเป็น อ.ส. กันเลย อยู่กับหนังเด้ หนังเด้ก็เป็น อ.ส. แล้วกันน้องนี่ หนังไหนก็หนังเด้ครับอาจารย์ พอเป็น อ.ส. แล้วกันหนังเด้ อ๋อ ใส่ชุด อ.ส. เรียบร้อย มาบอกกูแล้วกันเริ่มดู ว้า หนังเด้หรอยตายพี่น้องเรา ไอ้ตัวหลังนู้นใครอะมึงอะ จำไม่ได้กู ผมมาครับ ชื่อไรแล้วมึงอะ เดี๋ยวมันปลาโลมา ชื่อไรมึงอะ ผมพูนแก้วครับ อ๋อ พูนแก้ว หวัดดีลูก ครับ หวัดดี กูได้กับแม่มึงสองหนแล้ว รู้ใจมัน รู้ใจมัน กูก็นี่ได้ตื่นที่นี่ได้อยู่ อ่ะ บากกัน ทีนี้สูมาไซอะลูกฮะ ตั้งแต่ยักษ์หย่องแหย่งแหละ ไอ้เปียกไอ้พูนแก้วมาไซ คือพันนี้ครับท่านอาจารย์ วันนี้ที่ผมมาท่านอาจารย์ ตั้งแต่ตอนเช้าในวันนี้นี่มีเรื่องสำคัญที่จะมาคุยกับอาจารย์ เรื่องอะไรอะลูกนะ คือพันนี้ครับท่านอาจารย์ แต่ผมเข้ามาอาจารย์ในวันนี้นี่ผมมีเรื่องอยากที่จะมาขอร้องอาจารย์สักเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรอะลูก มีเรื่องที่จะมาขอร้องอาจารย์ก็คือ อยากให้ท่านอาจารย์นี่แปลงร่างให้กับผม อ๋อ มึงอีแปลงร่าง ใช่ครับท่านอาจารย์ อ๋อ อีแปลงร่าง อันแหละ มึงอีแปลงร่างไปไหนลูก คือพันนี้ครับท่านอาจารย์ อาจารย์ก็น่าจะรู้ว่าผมเองยักษ์หย่องแหย่งนี่เป็นยักษ์ที่ต้องการผู้หญิงสาว ผมต้องการในการกามอารมณ์ อยากได้ผู้หญิงสาวเข้ามาเคลียคลอ เข้ามาแนบข้างอยู่บ่อยๆ นะ และผู้หญิงสาวที่ผมพามาทุกๆ คนนั้น ถ้าคนไหนที่เขาไม่ยอมมอบกายให้กับผม ผมจะสาปให้เขาผู้นั้นกลายเป็นหินในทันที คนแรกที่ผมสาปให้ผู้หญิงเป็นหิน คนนั้นมีนามว่าศรีชฎา ผมไปลักพามาจากพระมหานครโลกอุดร ซึ่งเป็นนครของยักษ์เพลิงกัณฑ์ ทีนี้หลังจากที่ผมสาปศรีชฎาให้กลายเป็นหินเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมา ผมก็สาปให้ผู้หญิงกลายมาเป็นหินเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตอนนี้หินในภูเขาลับแลของผมเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นแล้วอาจารย์ นี่หมายความว่าคนผู้หญิงคนหนึ่งคนใด แต่ถ้าว่าไม่ยอมรับมึงเป็นผัว ก็ไม่ยอมเป็นเมียมึง มึงสาปให้เขาเป็นหิน ถูกต้องอาจารย์ วันนี้ก็เช่นกัน ผมจะต้องออกเดินทางไปหาผู้หญิงมานอนค้างนอนข้ามปีกับผม เพราะมันใกล้จะปีใหม่แล้ว อ๋อ นั่นหันแหละ อยากได้ผู้หญิงสักคนมานอนกอด ทีนี้การที่ผมจะไปหาผู้หญิงในครั้งนี้ ผมจะต้องแปลงกายให้เป็นผู้ชายที่รูปหล่ออาจารย์ อยากให้รูปหล่อครับ เหมือนใครก็ได้ เหมือนแง่โกเอาไหม ได้ครับ ให้เหมือนแง่โกได้ครับ ให้เหมือนลุงตั้มได้ครับ ให้เหมือนน้าโคยได้ครับ ให้เหมือนน้าเป้งได้ครับ ให้เหมือนเปียกได้ ได้กัน เออ ได้ ถ้าพันนั้นไอ้เปียกแปลงร่างกันไหม มึงไม่แปลง หลานบ้า กูเป็นพันนี้ดีแล้ว ได้ ถ้าพันนั้นถ้ามึงอยากที่จะให้กูแปลงร่างให้ นั่งทำสมาธิลูก เดี๋ยวกูจะแปลงร่างให้กับมึงนะ ทำสมาธิให้ดี ต่อเดี๋ยวกูเป่าไปสามที มึงจะกลายเป็นผู้ชายที่รูปหล่อทันที โอ้ กูตาเหล่ตักตากันดีกันนั้น ถ้าพันนั้นเชิญท่านอาจารย์ทำพิธี ตกลง